สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับแม็กโครเล็ก ชาวแม็กโครเล็กครับผม พันปลือกันมั่งครับผม อากาศ พันปลือมั่งฝนนี่ตกไหม ทางนี้ทำท่าแล้วดี วันนี้ก็ มางาน เก็บกวาดครับผมเก็บกวาด เก็บกวาดเก็บกวาด ทำความสะอาดครับผมนี่เพื่อนก็ทำไว้เลอะเทอะแล้วเรา กูเก็บแล้ว ทำยาครับ ยาเล็กๆเล็กๆพี่ สู้ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ครับ ว่าดีว่าอันนี้ยาต้องเก่าครับเพื่อนๆมันไม่เยอะมันไม่แม่น วัดไอ้นี่กันเลยครับผม เนี่ยเกินไปก็ไม่ดีครับ เจ้าของบ้านเล่ครับ มา แช่ยังวะ เที่ยง กินข้าวกันแล้วไหมครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกินข้าวกันมั่งนะครับ อย่าทำแต่งานครับผม รวยไปไม่รู้เอาไปไหนเม็ด ทำแต่พอดีพอดี เพื่อนๆที่อยู่ไกลๆแถวต่างจังหวัดแถวจังหวัดไกลๆจังหวัดใกล้เคียงบัดปือกันมั่ง งานดีไหม น้ำมันถูกไหมแถวๆบ้านเพื่อนๆ วันนี้ทำในราคาน้ำมันลิตรละ35 บาทเหลือครับผม นกกันนี้ครับ ทำแล้วไม่ใช่เรือได้ มาหัวเช้าก็มาหาเบียร์เติมมัน ไอเบียร์ค่าน้ำมันก็ เติมมันไปทำงาน ออกมาทำงานหาเบียร์ใส่มันครับผม ใส่มันเพื่อที่จะออกไปทำงานนี่ครับผม ทำงานเพื่อหาค่าน้ำมันครับผม ไอ้ค่ามันมากก็เติมมันไปทำงานแล้วครับผม ไม่ทราบว่าทั้ง กรุงเทพเขาบันปือกันบ้างเนาะ ตอนนี้ ไม่ดูประท้วงไปถึงไหนเดียว <laughs> นุกนะวะ ร้อย ผมไหวไปกันนะครับเดี๋ยวไม่ว่าง ต้องหาเบียร์เติมมันครับ หาเบียร์เติมมันเพื่อที่จะมาทำงานนี่นะครับผม ทำงานให้ได้เบียร์ครับ เอาเบียร์ไปเติมมัน เอ้ย เบื่อมั่ง ตอนนี้อากาศร้อนครับผม อากาศร้อนบ่ายๆนะว่าฝนตก บ่ายๆฝนตกแล้วเพียงแล้วครับ แต่ยานี่ครับ ออกยาก สมัยนี้ดีครับผม ก็ทากกันไม่เป็นก็ด่ายากันไม่เป็น ทากยากันไม่เป็นครับคนรุ่นใหม่ก็ไม่ทากกันแล้วผมก็จ้างรถไปโก้นี่แหละ ทาก เรารับจ้างทากครับผม ทากไปเลยเรา ออกมั่งไม่ออกมั่ง <laughs> นุก